เรามีนักเขียนเนี่ยในระบบของเราเนี่ยกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ราย เรามีหนังสือที่เผยแพร่อยู่ในแพลตฟอร์มของ MEB เนี่ยกว่า สองแสน title แล้วถ้ารวมในแพลตฟอร์ม Readalike อีกเนี่ยเป็นอีกล้าน title เลยนะครับ แล้วผู้ใช้งานในระบบของเราเนี่ยที่ใช้ประจำทุกเดือนนะกว่า ห้าล้านห้าแสนราย ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ
อืมอืมอืม
ใครจะนึกว่าแพลตฟอร์มอ่านออนไลน์จะมีรายได้เป็นพันล้าน
อืมอืม <laughs> ใช่
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นข้อพิสูจน์แล้วครับว่า
อืม
มันทำได้จริง
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุยชัดๆนะครับกับผมชัดปันทิติเวชรายการที่นำท่านไปเจาะลึกทุกเรื่องราวการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกันนะครับวันนี้เราก็มีรายการสัมภาษณ์พิเศษนะครับกับทางผู้บริหารนะครับแล้วก็ทาง เอฟ เอ ที่ปรึกษาทางการเงินนะครับกับหุ้นน้องใหม่นะครับที่วันนี้กำลังจะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่กับตลาดหุ้นไทยนะครับก็คือในตัวของบริษัท MEB คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนหรือ MEB นั่นเองนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางคุณรวิวร มหสิทธิ์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท MEB คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนและก็ที่ปรึกษาทางการเงินนะครับคุณพิเชษฐ์สิทธิอำนวยกรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนครับสวัสดีคุณรวิวรและคุณพิเชษฐ์ตรงนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็ต้องบอกเลยช่วงนี้หุ้นเข้าเยอะมากนะครับแล้วก็ตัวของ MEB เองก็กำลังจะเข้ามาเป็นบริษัทจดทะเบียนด้วยนะครับเรารบกวนถามคุณรวิวรก่อนละกันนะครับอยากให้พูดถึงตัวของ MEB เรานิดนึงครับเกริ่นหน่อยว่าลักษณะธุรกิจเราเป็นยังไงนะครับเพื่อให้ท่านผู้ฟังนักลงทุนเนี่ยได้รู้จักเราเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ MEB เนี่ยเราเป็นผู้นำเกี่ยวกับแพลตฟอร์มการอ่านออนไลน์แบบครบวงจรนะครับก็ผลิตภัณฑ์ของเราก็มีหลาย ๆ อย่างนะครับ ตั้งแต่ตัวที่เป็นแพลตฟอร์มการอ่าน e-book MEB แล้วก็ชุมชนนักเขียนนักอ่าน Readalike นะครับแล้วก็จัดจำหน่าย e-reader นะครับรวมถึงบริการห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์สำหรับองค์กรในชื่อ Hibrary นะครับ
อืมไอ้ตรงนี้สัดส่วนรายได้เราเป็นเป็นยังไงบ้างครับในในเรื่องของตัวเลขครับ
คือ Product แต่ละของเราแต่ละตัวเนี่ยมันมีความโดดเด่นในแต่ละด้านนะ
อืม
อย่างในเรื่องสัดส่วนรายได้เนี่ยก็ณณปัจจุบันแล้วกันตัว MEB ที่เป็นแพลตฟอร์ม
ครับ
e-book เนี่ยก็เป็นตัว lead รายได้ของเรา แต่ถ้ามามองมิติอื่นๆ เช่นอัตราการเติบโตแพลตฟอร์มชุมชนนักเขียนนักอ่านหรือ Reading Community Readalike ของเราเนี่ยก็ถือว่าเติบโตได้เร็วมากจนแบบน่าประทับใจจริงๆ ส่วน Hibrary เนี่ยก็เรียกว่าได้รับความนิยมนะในลูกค้าองค์กรเนี่ยเติบโตมากในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยครับ
ครับถ้าพูดถึงไอ้ตัวของแพลตฟอร์มเรื่องของการอ่านหนังสือออนไลน์นะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่า กระแสหรือว่าตลาดเนี่ยอยากอยากให้คุณรวิวรช่วยพูดถึงเนี่ยว่าว่าภาพอุตสาหกรรมมันเป็นยังไงแล้วก็ในตัวของกลุ่มลูกค้าหลักๆเนี่ย เป็นส่วนไหนเป็นเป็นส่วนใหญ่ครับ
คือต้องดูภาพดูภาพรวมของของอุตสาหกรรม อีบุ๊กเนี่ยจริงๆมันเริ่มมาตั้งแต่ตอนประมาณสักปี สองพันสิบเอ็ด นะเกือบสิบปีที่แล้วละก็คือเรียกว่าเป็นจุดที่เป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจ อีบุ๊กในบ้านเราเหมือนกันเรามีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงไปตามบ้านไปตาม สามจี เรามีอุปกรณ์ที่ใช้อ่าน อีบุ๊กได้สะดวกนะหน้าจอใหญ่คมชัดมีแท็บเล็ตนะครับซึ่งตรงจุดเนี้ยมันก็เป็นจุดที่ทำให้ วิถีของการอ่าน อีบุ๊กเนี่ยมันเริ่มต้นมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เติบโตมาเรื่อยๆจนณปัจจุบันนะฮะส่วนกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยปัจจุบันก็เป็นกลุ่มคนที่อ่านหนังสือเนี่ยแหละนะครับซึ่งเขาก็มองว่าการอ่านหนังสือเนี่ยก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเขาและเขาก็มองหาตัวเลือกที่ตอบโจทย์และให้ความสะดวกเขาที่แตกต่างไปจากการอ่านเป็นเล่มสมัยก่อนซึ่ง อีบุ๊กก็คือคำตอบนั้น
อ๋อครับแล้วอย่างนี้เนี่ยตัวจุดเด่นหรือว่าจุดแข็งของของ MEB เราที่เราบอกว่าเราเป็นผู้นำในในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยมันมีอยู่ตรงไหนครับ
คือต้องบอกก่อนว่าตัวตัวธุรกิจ อีบุ๊กเนี่ยมันก็มีจุดเด่นที่แตกต่างจากหนังสือเล่มอยู่หลายๆจุดนะ
อืม
เร็วๆคือแบบไม่ต้องมีพื้นที่จัดเก็บที่บ้านนะครับพกพาไปได้สะดวกแล้วก็มีราคาที่มีโอกาสที่จะถูกกว่าหนังสือเล่มเพราะว่าไม่มีค่าพิมพ์นั่นคือในตัวภาพรวมของผลิตภัณฑ์ที่เป็น
อืม
อีบุ๊กแต่พอมาดูภาพรวมของธุรกิจของ MEB เนี่ยปัจจุบัน MEB ก็มีความโดดเด่นในหลายอย่างนะที่ทำให้เราเป็นผู้นำของตลาดนี้ได้อย่างชัดเจนเรามีนักเขียนเนี่ยในระบบของเราเนี่ยกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน รายเรามีหนังสือที่เผยแพร่อยู่ในแพลตฟอร์มของ MEB เนี่ยกว่า สองแสน title แล้วถ้ารวมในแพลตฟอร์ม Readalike อีกเนี่ยเป็นอีกล้าน title เลยนะครับแล้วผู้ใช้งานในระบบของเราเนี่ยที่ใช้ประจำทุกเดือนนะกว่า
อืม
ห้าล้านห้าแสน รายซึ่งถือว่าเยอะมากๆ
อืมอืมอืมครับผมแล้วแล้วอย่างนี้ถ้าบอกว่าแบบนี้เนี่ยมันไอตัว อ่าหนังสือที่เรามีให้อ่านมันมีทุกทุกภาษาไหมครับหรือว่าเป็นลูกค้าหลักๆเรามีเฉพาะคนไทยหรือว่า อ่าชาวต่างชาติก็มี
โอเคหนังสือในร้านเราเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นหนังสือภาษาไทยนะแต่ก็มีหนังสือที่เป็นภาษาต่างประเทศอยู่บ้างก็มีเป็นคอนเทนต์หนังสือไทยที่ถูกแปลเป็นต่างประเทศแล้วก็มีลูกค้าต่างประเทศเนี่ยมาอ่านของเราอยู่พอสมควรทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกลุ่มกลุ่มลูกค้าหลักๆของเราคือกลุ่มคนที่ใช้ที่อ่านภาษาไทยได้คือไม่จำเป็นต้องเป็นคนไทยแต่เป็นกลุ่มคนที่อ่านภาษาไทยได้อย่างกลุ่มคนไทยก็อ่านได้อยู่ละเพื่อนบ้านเราที่อ่านภาษาไทยได้เนี่ยก็เป็นลูกค้าเราอยู่พอสมควรรวมถึงกลุ่มคนไทยแต่ไม่ได้อยู่เมืองไทยนะครับคือกลุ่มคนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็มีคนไทยกระจายอยู่อาศัยหลายๆประเทศทั่วโลกนะฮะเขาก็เป็นลูกค้าสำคัญของเราเหมือนกัน นะครับ
อืมอันนี้ถามคุณรวิวรอีกอีกทีหนึ่งฮะไอ้ตัวเรื่องของรายได้เนี่ยเดี๋ยวโอเคละเรื่องของการอ่านเราเราคิดยังไงหรือว่ามันมันจะถูกบันทึกเป็นรายได้กับเรายังไงอะครับ
คือรูปแบบรายได้ของ MEB เนี่ยถ้าพูดถึงมิติของรายได้เนี่ยเราเราจะรายได้ MEB เนี่ยจะมีการที่บันทึกกับเจ้าของผลงานนะคือผลงานที่เอามาขายเนี่ยก็คือเหมือนเจ้าของผลงานเอามาฝาก MEB ขายเอามาขายเนี่ยได้รายได้มาเท่าไหร่เนี่ยเราบันทึกรายได้ไว้แล้วรายได้ส่วนนั้นก็มีเอามาแบ่งกับเจ้าของผลงานตามสัดส่วนรายสัดส่วนที่ตกลงกันไว้ในข้อตกลงนะฮะซึ่งเจ้าของผลงานเนี่ยก็จะได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาจำหน่ายหลังหักพวกค่าบริการตัวกลางชำระเงินอะไรพวกนี้นะครับ
อืม อืมครับผม แล้ววันนี้เนี่ยเราจะเข้ามาระดมทุนนะครับอยู่ในช่วงของกระบวนการที่จะมีการจะจองหุ้นกันอะไรประมาณนี้ วัตถุประสงค์ครับที่ MEB เข้ามาระดมทุนครั้งนี้ เงินระดมทุนที่เราได้มาจะเอาไปทำอะไรบ้างครับ
คือถ้าวัตถุประสงค์หลักๆของเราเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ สองสาม ข้อนะสองข้อหลักๆก็คืออย่างแรกโอเคเราเข้าตลาดเนี่ยเพื่อระดมทุนอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งเพื่อขยายธุรกิจอีกส่วนหนึ่งคือเราเราต้องการสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ค้าผู้บริโภคของเราด้วยคือต้องบอกว่าอีบุ๊กเนี่ยมันเป็นสินค้าที่จับต้องไม่ได้นะคนในตั้งแต่เราเริ่มธุรกิจก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะซื้อเนี่ย
ครับ อืม อืมอืม
เราจะได้สินค้าหรือเปล่าได้อีบุ๊กหรือเปล่าพอได้เสร็จแล้วเนี่ยอีบุ๊กมันจะอยู่กับเขานานอีกเท่าไหร่แพลตฟอร์มมันจะปิดหรือเปล่าเขาสะสมห้องสมุดในแพลตฟอร์มเราไว้เยอะแล้วนะเนี่ยนั่นคือความมั่นใจซึ่งเราต้องเราต้องผ่านความมั่นใจนี้ไปเป็นทอดๆซึ่งการที่
<chuckles> อืม
MEB เนี่ยเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยโอเคบริษัทที่จะเข้าจดทะเบียนได้เนี่ยจะต้องผ่านด่านการตรวจสอบมีการบริหารจัดการที่ดีมีบรรษัทภิบาลที่ถูกต้องแล้วก็มีกรรมการดูแลในส่วนต่างๆนะ
อืม
ซึ่งส่วนนี้ผมว่ามันเป็นการส่วนสำคัญเลยที่เราจะไปต่อทางธุรกิจนะครับว่าเราต้องให้ความมั่นใจแก่คู่ค้าและผู้บริโภคว่าเราเนี่ยจะเป็นเสาหลักของวงการนี้ได้แล้วจะเป็นส่วนหนึ่งเป็นจุดที่ดูแลสมบัติของเขา
อืม
ที่เขาซื้อมาเนี่ยให้อยู่เขาไปนานๆนะครับส่วนเงินที่ระดมทุนมาได้เนี่ยมันก็มีการ
อืม
โอเคอย่างที่ผมบอกว่าเราจุดมุ่งหมายของเราคือทำบริษัทให้มั่นคงนะอย่างแรกคือเงินที่ระดมทุนเราเนี่ยเราจะคือพื้นฐานคือโอเคเอามาทำตัวธุรกิจที่มันมีอยู่ให้มันมั่นคงนะทั้งในแง่แพลตฟอร์มและการพัฒนาอื่นๆและอีกที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือการที่เราเอาเงินที่ได้รับมาเนี่ยมาเสริมสร้างคอนเทนต์นะเพิ่มคอนเทนต์เพิ่มหนังสือเพิ่มเนื้อหาสาระที่คนจะมาอ่านได้เนี่ยในแพลตฟอร์มเราให้มากที่สุดซึ่งเราโฟกัสไปในหลายๆรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ประเภทที่เป็นนิยายหรือวรรณกรรมกับประเภทที่ไม่ใช่นิยายเช่นพวกแนวเทคโนโลยีพัฒนาตัวเองหรืออื่นๆเนี่ยก็จะมีเรียกว่าจะเพิ่มเนื้อหาภายในแพลตฟอร์มให้ครบถ้วนอีกวัตถุประสงค์หนึ่งคือเราตั้งใจจะขยายแพลตฟอร์มไปให้กว้างขึ้นนะเพื่อให้เพื่อเพิ่มสองอย่างอย่างแรกคือเพิ่มกลุ่มลูกค้าของเราที่เข้ามาใช้แพลตฟอร์มเราได้มากขึ้นกับอย่างที่สองคือเพิ่มช่องทางในการเผยแพร่ผลงานของเจ้าของผลงานที่เขาอยู่ในแพลตฟอร์มเราตอนนี้เราอยากเพิ่มช่องทางการขยายผลงานเขาไปให้นักอ่านกลุ่มอื่นๆซึ่งตอนนี้เราก็มีการมองถึงการมองไปที่ตลาดต่างประเทศนะว่าเราเราเนี่ยเราอยากจะเอาคอนเทนต์ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ชั้นครีมและได้รับความนิยมของไทยเนี่ยส่งออกไปยังต่างประเทศเนี่ยเพื่อให้ประเทศต่างๆเนี่ยเขาได้อ่านกันนะครับนั่นก็เป็นความมุ่งหมายของเราในการเข้าตลาดหลักทรัพย์ครั้งนี้
อืมครับผมอ่างั้นเดี๋ยวรบกวนไปทางคุณพิเชษฐ์นิดนึงนะครับอยากสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของตอนนี้เนี่ยเรามีการเคาะราคาแล้วนะครับอันนี้ช่วยคุณพิเชษฐ์ช่วยอธิบายในในส่วนตรงนี้นิดนึงครับ
ครับผมสำหรับเรื่องของการกำหนดราคาเนี่ยก็เราทำแบบปกตินะครับเราก็มีการใช้กระบวนการ book building ครับกับนักลงทุนสถาบันครับซึ่งต้องเรียนว่า
อืม
ทาง MEB เนี่ยได้รับความสนใจอย่างมากนะครับจากสถาบันเพราะว่าต้องเรียกว่าหุ้นที่เกี่ยวกับ tech เกี่ยวกับสตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเข้าตลาดไม่ได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นที่จับตานะครับซึ่งหลังจากที่ผ่านกระบวนการ
ครับ
Book Building แล้วเนี่ยราคาก็กำหนดอยู่ที่ ยี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์นะครับซึ่งก็เป็น
อืม
ราคาที่หนึ่งแน่นอนมีการเทียบเคียงกับบริษัทที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันเพียงแต่มีน้อยมากนะครับ แต่เขาเห็นถึงมูลค่าศักยภาพของตัว MEB เองนะครับในอนาคตเขาเลยกำหนดราคา ยี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ออกมาครับ
อืม อันนี้เราลงทุน อ่า จำนวนเท่าไหร่ครับ
จำนวนหุ้นที่จะเสนอขายนะครับจะมีทั้งหมด เจ็ดสิบห้าจุดห้า ล้านหุ้นนะครับซึ่งเป็นหุ้นที่มาจาก
อืม
หุ้นเดิมนะครับ ยี่สิบสองจุดห้า ล้านหุ้นนะครับโทษนะหุ้นใหม่
อือฮึ
ยี่สิบสองจุดห้าล้านหุ้นเป็นหุ้นอีก
ครับ
ห้าสิบสามจุดห้าสาม ล้านหุ้นนะครับก็คือสองส่วนด้วยกันนะครับผสมกัน
อืม อืมครับ อันนี้เรา เราจะเปิดจองเมื่อไหร่ครับ แล้วก็คาดว่าจะเข้ามาทำการซื้อขายวันแรกนี่เมื่อไหร่ครับ
ครับ สำหรับวันจองเนี่ยจะเป็นวันที่สามนะครับวันที่หกและวันที่เจ็ดนะครับ
อืม
โดยจะมี underwriter สามรายนะครับมีหลักทรัพย์บัวหลวงเราเป็นผู้จัดการนะครับการจัดจำหน่ายและการจัดจำหน่ายนะครับแล้วก็จะมีทาง เค ที เอ็กซ์ Spring นะครับกับทาง Nomura นะครับร่วมจัดจำหน่ายด้วยนะครับ
อืม
สำหรับวันที่จะเป็นวันซื้อขายวันแรกเนี่ยเราคาดว่าน่าจะเป็นวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับวันแห่งความรักเลย
อืม หมายความรักเลยนะครับ
นะคนรัก เรามาซื้อขายกัน
<laughs> ครับผม แล้วอย่างนี้เนี่ยไอ้ตัว ตัวที่เราจะเข้ามาตอนนี้ต้องบอกว่าสัดส่วน ถ้าอย่างนี้เราต้องมี Book Build แสดงว่าต้องมีกองทุนเข้ามา มา มามา
ครับ
มา มาจอง
ครับ
อันนี้กระแสเป็นไงบ้างครับ ทั้งกองทุนหรือแม้กระทั่ง อ่า มีนักลงทุนสอบถามอะไรเข้ามาบ้างไหมครับ
ครับ ต้องบอกว่าอย่างที่บอกอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะครับพอกระบวนการเราผ่าน Book Building เนี่ยเราก็มีการจัดสรรนะครับสัดส่วนที่จะพอสมควรเลยครับสถาบันนะครับก็ประมาณครึ่งหนึ่งประมาณสิบแปดล้านหุ้นนะครับไปที่สถาบันนะครับที่เหลือก็จะเป็นนักลงทุนรายย่อยนะครับสิบแปดล้าน
อืม ครับ อืม
ยี่สิบแปดล้านหุ้นนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นผู้มีอุปการะคุณนะครับประมาณเก้าล้านหุ้นนะครับ
อืม อืม
ก็ต้องบอกว่าความสนใจเยอะครับถึงแม้ว่า
อืม
MEB เนี่ยในในวงการตลาดหุ้นอาจจะยังคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่แต่วงการนักอ่านเขารู้กันนะครับแล้วก็บอกว่าทุกสถาบันพอเขาเห็น
อืม ๆ อืม
story เนี่ยเขาชอบนะครับถามว่าทำไมเนี่ยที่เรียนแล้วอย่างแรกคือ
อืม
tech เนี่ยหุ้น tech มีไม่เยอะนะครับคนทำแพลตฟอร์มมามีนะครับแต่ต้องบอกว่าความโดดเด่นของ
อืม
MEB คืออะไรครับคือคนทำแพลตฟอร์มคือทำเทคโนโลยีแล้วเนี่ยแต่ผู้ก่อตั้งนะครับคุณวิวรเนี่ยต้องบอกว่าเป็นทั้งเคยทำสำนักพิมพ์ นะครับแล้วก็เป็นนักอ่าน
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถเชื่อมโยงความต้องการ ของผู้เขียนของคนทำสำนักพิมพ์ของผู้อ่านแล้วเราเขา provide tech ที่เป็นตัวแพลตฟอร์มเพราะฉะนั้นเนี่ยสามส่วนนี้ทำให้ MEB เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับข้อพิสูจน์เห็นแล้วจากตัวผลกำไรนะครับของรายได้นะครับใครจะนึกว่า
อือๆ
แพลตฟอร์มอ่านออนไลน์จะมีรายได้เป็นพันล้าน
อาใช่
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นข้อพิสูจน์แล้วครับว่า
<chuckles> อืม
มันทำได้จริงนะครับเพราะสิ่งที่คนทำเนี่ยคือเจ้าของเนี่ยเขาเข้าใจในธุรกิจจริงๆครับ
อืมอืม อืม มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างอย่างเนาะเราเราอาจจะไม่ได้พวกคนที่อ่านหนังสือเยอะแยะมากมาย แต่ก็ไม่คิดนะครับว่าว่าตลาดแพลตฟอร์มที่เป็นเรื่องการอ่านหนังสือเนี่ยมันมันสามารถสร้างรายได้มหาศาลขนาดนี้นะอืม
อืม ใช่ และอย่างที่ผมอยากจะเสริมก็คืออะไรคราวนี้ศักยภาพของบริษัทเนี่ยอย่างที่คุณเรวิวรเรียนแล้วก็คือว่าแน่นอนส่วนหนึ่งคือเขาไปเพิ่มเรื่องของวรรณกรรมที่เข้าไปส่วนหนึ่งคือเอ่อจะไปทำแพลตฟอร์มที่ไปสู่ต่างประเทศอะไรก็แล้วแต่แต่เราต้องคิดอย่างนี้ครับคนที่เขาอ่านไปแล้วเนี่ยเขาจะติดแล้วเขาจะอ่านไปเรื่อยถูกไหมฮะ
อืม จะอืม
แล้วคนกลุ่มนี้มันจะเติบโตไปเรื่อยแล้วผมก็มีเด็กกลุ่มใหม่ที่พร้อมชินกับการใช้แพลตฟอร์มอย่างเงี้ยมากขึ้นเรื่อยๆนั้นศักยภาพเรื่องพวกนี้มันทำให้เห็นถึงการเติบโตที่จะค่อยๆเติบโตมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่านั่นนั่นไหนทำไมนักลงทุนสถาบันเขาบอกเฮ้ยหุ้นอย่างนี้น่าสนใจมากนะครับ
อืม อืม อืมคราวนี้ถามคุณพิเชษต่ออีกนิดนะตรงนี้เราเอาหุ้นมาขายแล้วมันมีหุ้นที่มันติด silent period อะไรหรือไม่ติดไหมครับ
จริงๆจริงๆตามเกณฑ์เนี่ยต้องเรียนว่าเอ่อจะมี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ไปอยู่ตามเกณฑ์อยู่แล้วนะครับผู้ถือหุ้นเดิมนะครับที่ถือผู้ถือหลักเนี่ยเขาจะเข้าไปซึ่งอันนั้นเนี่ยจะมีการ
อืม
lock up นะครับเอ่ออยู่แล้วแต่หุ้นที่เหลือจาก
อืม
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยก็ยังมา lock up กับทางเราอีกกับทางบัวหลวงนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยว่าหุ้นจะไม่ถูกเทขายออกมาครับผมในช่วงแรกครับ
อืม โอ้ เท่ากับว่าหุ้นที่จะเทรดกันจริงๆก็มีแค่ที่ ไอ พี โอ เท่านั้นเอง
อ่าใช่ใช่
ซึ่งซึ่งซึ่งต้องบอกว่า
ก็เมื่อวานเมื่อวานมีคนถามว่าห่วงเรื่องห่วงเรื่องเอ่อสภาพคล่องหรือเปล่าผมบอกเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ต้องมีการซื้อขายนะนะครับ
<laughs> แต่แต่ก็ถือว่ามันมันค่อนข้างน้อยนะเจ็ดสิบห้าล้านถือถือว่าค่อนข้างน้อยถ้าถ้าพูดในภาวะตลาดก็คือแหมผมว่า
ครับ
demand มันน่าจะเยอะอะนะแล้วยิ่งมี
ก็น่าจะสนใจครับ
มีกองทุนก็โหแชร์นี่ไปอีกนะจะรายย่อยคงคงเดี๋ยวจะคง
ต้องแยกกันหน่อย
แยกกันหน่อย <laughs> นะคงต้องแยกกันหน่อยนะครับเอ่ออันนี้เดี๋ยวกลับไปทางคุณรวิวรณ์นิดนึงนะครับหลังจากเราเข้าตลาดแล้วอยากให้คุณรวิวรณ์ช่วยพูดถึงแผนเราเราจะเข้าตลาดเอาแผนสามปีห้าปีก็ได้ครับว่าเมฟเราเนี่ยเรามีการตั้งเป้าหมายหรือว่ามีการวางแผนที่เราจะเข้าหลังจากนี้เนี่ยนอกจากการเข้ามาระดมทุนแล้วเนี่ยเราเราเราจะทำอะไรต่อหรือว่ามีแผนยังไงครับ
ครับก็อย่างที่ได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้เล็กน้อยนะครับว่าโอเคเราเราระดมทุนได้เนี่ยเราเราไม่ได้แบบว่าจะต้องเรากลับมาทบทวนพื้นฐานของเราก่อนพื้นฐานของแพลตฟอร์มที่ดีคืออะไรแพลตฟอร์มที่ดีคือระบบมีความนิ่งมีเสถียรภาพผู้ใช้ใช้งานได้ง่ายอันนั้นเป็นพื้นฐานโอเคต้องมาทบทวนพื้นฐานทำให้พื้นฐานแน่นขึ้นนะเพื่อจะรองรับผู้ใช้งานเพิ่มขึ้นในอนาคตอย่างที่สองคือระบบที่ดีเนี่ยมันจะเสริมได้ดีถ้ามีผลงานหรือคอนเทนต์เนี่ยเผยแพร่ในระบบมากขึ้นนะนะเพราะว่าจะได้เป็นตัวเลือกทำให้นักอ่านเนี่ยสามารถเข้ามาอ่านได้มากขึ้นโอเคสิ่งนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เรากลับไปย้ำพื้นฐานของเราอีกเหมือนกันว่าเราจะเอานำเงินที่ระดมทุนมาได้เนี่ยไปเพิ่มคอนเทนต์ในแพลตฟอร์มของเราอย่างที่สามก็คืออย่างที่ผมบอกว่าเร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 าจะเอานำเงินที่ได้รับเนี่ยไปไปเพิ่มเสริมแกร่งให้กับ partner ของเราอะนะนะในการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายใหม่ๆรูปแบบการขายใหม่ๆรวมถึงการที่ขยายแพลตฟอร์มเพื่อเป็นช่องทางการจำหน่ายเผยแพร่แพลตฟอร์มใหม่ๆออกไปด้วยนะครับโดยการขยายแพลตฟอร์มเนี่ยก็เล็งไว้ทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศนะฮะโดยรูปแบบธุรกิจที่เราจะ ตั้งใจจะขยายเนี่ยคงจะไปจะจะอยู่ในของรูปแบบของแพลตฟอร์มของ digital content นะคือเรามองอีบุ๊กเนี่ยสุดท้ายพอมันดูถึงแก่นของมันก็คือคอนเทนต์แบบหนึ่งนะครับแล้วมันแพลตฟอร์มของเราคือแพลตฟอร์มที่เผยแพร่คอนเทนต์เหล่านั้น ดังนั้นเนี่ยเรามองว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราเราก็ยังมองเห็นว่ามันก็ยังมีคอนเทนต์ประเภทอื่นๆนะนะที่มันอยู่ข้างเคียงกับธุรกิจที่เป็นอีบุ๊กหลักๆของเรานะครับซึ่งเรามองว่านั่นเป็นโอกาสสำคัญที่เราจะสามารถเสริมไปและขยายในส่วนนั้นได้ โดยการที่ใช้ประโยชน์จากความสนใจร่วมของลูกค้าในกลุ่มปัจจุบันเนี่ยขยายไปตรงส่วนนั้น รวมถึงการที่มีแนวคิดที่ว่าจะมีแง่มุมในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่ที่น่าสนใจ และไม่เป็นไม่สร้างความรบกวนแก่ลูกค้าหรือผู้ใช้บริการของเราเนี่ยเพื่อเพิ่มช่องทางการหารายได้อีกอย่างหนึ่งด้วย อันนั้นเป็นแนวคิดกว้างๆใน สามถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าโอเคเราเสริมพื้นฐาน แล้วก็มีแผนที่จะขยายแพลตฟอร์มของเราเนี่ยไปในดินแดนใหม่ๆนะในต่างประเทศ ทั้งในกลุ่มประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษ และกลุ่มประเทศที่ไม่ใช้ภาษาอังกฤษโอเค กลุ่มประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยก็โอเคในในระดับมันก็เรียกระดับตลาดระดับ global แล้ว
ครับ
นะครับซึ่งอาจจะมีผู้เล่นระดับ global อยู่หลายๆรายเนี่ยเราก็มองเห็นสิ่งนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการบุกไปในตลาดที่ขนาดใหญ่เนี่ยเราไม่ต้องเป็นไม่จำเป็นต้องยิงกราดนะเราหา segment หา category ที่มีช่องที่เราเจาะไปได้ แล้วเรามีจุดแข็งของคอนเทนต์ของเราเนี่ยเราไปตรงนั้นนะครับส่วนในประเทศที่ไม่ใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเราก็เล็งไว้หลาย ๆ ประเทศนะกำลังอยู่ในระหว่างการศึกษา โดยจะมองว่าประเทศที่เป็นกลุ่มที่มีความสนใจการอ่านคอนเทนต์ออนไลน์เนี่ยอัตราที่สูงนะเพื่อให้เราไปชิงส่วนแบ่งการตลาดตรงนั้นมาได้นะครับแล้วก็ใช้จุดเด่นของเราคือการที่พาคอนเทนต์ที่มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเนี่ยแปลเป็นภาษาท้องถิ่นนั้นๆเนี่ยเพื่อนำเสนอแก่ลูกค้าและนักอ่านในกลุ่มนั้นก็เรียกว่าเป็นการขยายตลาดใหม่ๆ
อืม
รวมถึงเพิ่มช่องทางใหม่ๆ ให้เจ้าของผลงานที่อยู่ในแพลตฟอร์มตอนนี้สามารถไปเผยแพร่หาลูกค้าใหม่ๆได้ด้วย
อืมทั้งนี้ที่ผมเข้าใจเนี่ยคือแน่นอนเราไม่ปิดโอกาสเนอะตัวเราเองจากเริ่มเริ่มจุดเริ่มต้นก็น่าจะมาจากเรื่องของสตาร์ทอัพเหมือนกันถ้างี้เนี่ยโอกาสที่เราจะมองในเรื่องของคอนเทนต์ที่เป็นสตาร์ทอัพอื่นๆเนี่ยเรามีโอกาสที่จะเข้าไปจอยหรือว่าเข้าไป ร่วมลงทุนอะไรกับเขาไหมฮะมีมีมีการวางแผนตรงนี้ไว้ไหมฮะ
ครับตรงส่วนนั้นเนี่ยเป็นส่วนที่อยู่ในเรดาร์ของเราเสมอนะ
อืม
คืออย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราก่อนที่เราจะระดมทุนเข้าตลาดเนี่ยเราก็มีการที่ไปไปร่วมร่วมทุนกับสตาร์ทอัพรายหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่า Hightex นะครับแล้วเขาก็กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของ MEB Corporation แล้วก็เป็นหัวใจสำคัญอันหนึ่งนะที่ผมบอกว่าเรามีเรามีธุรกิจที่เป็นแพลตฟอร์มห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์คือ e-library เนี่ยในชื่อ
อืม
Hibrary รวมถึงธุรกิจที่ขายอุปกรณ์ e-reader เนี่ยซึ่งเป็นอุปกรณ์ช่วยอ่านหนังสืออ่านเอาไว้อ่านหนังสือออนไลน์แบบถนอมสายตาให้สัมผัสเหมือนกระดาษเนี่ยเรียกว่าพอเราเราทำธุรกิจเนี่ยพอเราเจอคนที่มีกลิ่นอายแบบเดียวกับเราเป็น
อืม
type เดียวกับเราเนี่ยเราเราก็ให้ความสนใจเพราะเราเข้าใจว่าเขาคิดยังไงแล้วเราก็เข้าแล้วเขาก็เข้าใจว่าเราเราจะเข้าใจเขานะเราก็จึงเรียกว่าตรงสิ่งนี้เป็นโอกาสที่เรามองอยู่เสมอนะนะครับเพราะสิ่งนั้นเนี่ยมันจะเป็นผมมองว่ามันก็เป็น
อืม อืม
jump start แบบหนึ่งของบริษัทเหมือนกันที่จะได้ไม่ต้องเริ่มอะไรจากศูนย์ใหม่นะแล้วก็เสริมแกร่งของคนที่เขาทำได้ดีอยู่แล้วให้ดีขึ้นไปอีก
อืม อืมครับทีนี้ตัวของ MEB เองวันนี้คุณรวิวรเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้บริหารเนี่ยเรา วาง position หรือว่าวางจุดของ MEB เราในการที่เราจะเป็นหุ้นลักษณะแบบไหนนะครับ เพื่อให้ท่านนักลงทุนเนี่ยได้ได้ได้กรอบพิจารณาครับ
คือเราแนวคิดของผมเนี่ยผมอยากให้ MEB นะครับเป็นหุ้นที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่ธรรมชาติหรือว่าการตัดต้นไม้อะไรอย่างเดียวนะสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยประกอบด้วยสามส่วน อย่างแรกคือกลุ่มลูกค้าของเราซึ่งปัจจุบันเป็นนักอ่านนะคือเป็นหุ้นที่ให้ความเชื่อมั่นนะว่าแพลตฟอร์มที่ของบริษัทนี้เนี่ยจะมีความมั่นคงให้บริการที่ดีเยี่ยมแก่นักอ่านลูกค้าของเราอย่างต่อเนื่องนะนี่คือจุดที่หนึ่งจุดที่สองคือกลุ่มที่เป็นคู่ค้าคือเวลาเราเอาบริษัทเข้าตลาดเนี่ยบางทีคนภายนอกก็จะมองนะว่าบริษัทเนี่ยต้องมุ่งหวังการทำกำไรการทำกำไรเหล่านี้มันจะคือบทสรุปไปจบด้วยการที่เราบีบคู่ค้าเราให้เขาอยู่ลำบากขึ้นหรือเปล่าเพื่อผลกำไรเราที่มากขึ้นเนี่ยเราก็บอกเรามีความตั้งใจนะว่าเราเราจะขยายธุรกิจแล้วเราเนี่ยจะต้องเป็นมิตรต่อคู่ค้าของเราซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งแวดล้อมของเราไม่ใช่ไปทำให้เขาลำบากขึ้นแต่เราต้องมาช่วยทำให้เสริมแกร่งและเติบโตไปด้วยกันสิ่งแวดล้อมจุดที่สามที่เราพูดถึงก็คือกลุ่มนักลงทุนนะซึ่งเป็นผู้ที่เขาเข้าให้ความสนใจเชื่อมั่นในบริษัทและจะเข้ามาลงทุนในบริษัทเนี่ยเราอยากให้หุ้นของเราเนี่ยเป็นหุ้นที่มีการเติบโตพื้นฐานแน่นนะครับแล้วก็สร้างผลกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งนี่ก็เป็นที่ผ่านมาของธุรกิจของเราเนี่ยก็ให้ภาพอย่างนั้นมาโดยตลอดนะคือเราเป็นบริษัทที่มีผลการดำเนินการที่มั่นคงการเงินนิ่งแล้วก็ไม่มีหนี้สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่เราอยากให้เป็นหุ้นที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
อืม อืม อืมครับแล้วอยากให้คุณนวิวรช่วยสร้างความมั่นใจว่าในการระดมทุนครั้งนี้เรามั่นใจมากน้อยแค่ไหนนะครับให้กับท่านผู้ชมนิดหนึ่งครับ
คือการระดมทุนครั้งนี้เนี่ยถ้าสมมติจะดูกลับมาดูเรื่องรูปแบบการใช้วัตถุประสงค์การใช้เงินหรืออะไรอื่นๆเนี่ยจะเห็นว่าเราสิ่งที่เราทำเนี่ยมันค่อนข้างพื้นฐานและไม่หวือหวานะสิ่งที่ทำมันจับต้องได้คือการที่เสริมพื้นฐานที่ทำอยู่ของธุรกิจให้มันแน่นยิ่งขึ้นรวมถึงขยายตลาดใหม่ๆภายใต้การการดูแลและความเสี่ยงที่เหมาะสมคือตอนนี้เราทำในธุรกิจที่เป็นเป็นอินเทอร์เน็ตเนี่ยการบุกไปในต่างประเทศเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยมันก็ดูเป็นอะไรที่ท้าทายนะมีโอกาสมากแต่มันก็มีความเสี่ยงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือสำหรับทำธุรกิจอินเทอร์เน็ตมันกว้างมากไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงลูกค้าที่อยู่แดนไกลได้การโฆษณาออนไลน์หรือการขยายแพลตฟอร์มไปยังที่อื่นๆซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีพวกระบบ
อืม อืม
Cloud Service อะไรหลายๆอย่างเนี่ยทำให้เราสามารถขยายธุรกิจไปหาลูกค้ากลุ่มใหม่ๆภายใต้ต้นทุนในการลงทุนเนี่ยที่มันไม่ได้เป็น fixed cost สูงๆดังนั้นทำให้เราสามารถประเมินสถานการณ์ได้ค่อนข้างใกล้ชิดและกำหนดเงินลงทุนเนี่ยได้อย่างสะดวกครับธุรกิจของเราเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นสูงมากในการที่ขยายไปในอนาคตนะครับเรียกว่าส่วนที่จะเติบโตอยู่แล้วคือตัวธุรกิจ
อืม
e-book เนี่ยเราก็ยิงแม่นๆแล้วก็ให้ตรงประเด็นส่วนธุรกิจใหม่ๆก็ทำด้วยความรัดกุมนะครับเพื่อให้ทุกฝั่งเนี่ยรู้สึกสบายใจในการเติบโตนี้อย่างมั่นคง
อืม อืมก็ว่าตรงนี้ก็มั่นใจได้นะครับทีนี้มาทางคุณพิเชษฐ์นิดนึงนะครับตัวของ MEB เองเนี่ยขอถามเรื่องของผลผลประกอบการหรือผลงานนิดนึงเอาช่วงเก้าเดือนปีหกห้าก็ได้ครับเทียบกันกับปี หกสี่ เป็นไงบ้างครับ แล้วก็รวมถึงแนวโน้ม
จริงๆต้องบอกน่าสนใจนะครับ เพราะว่า
อืม
เก้าเดือนปี หกสี่ เนี่ยรายได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณพันล้านนะครับพอเก้าเดือนปี
ครับ
หกห้า ขึ้นมาถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้าน ก็เรียกว่าโต
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยได้เลยอ่ะถือว่าถือว่าถือว่าดีมากนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าในช่วง
อืม
สอง ปีหลังอาจจะถือว่าได้เปรียบเลย เพราะว่าคนเนี่ยพฤติกรรมไปใช้ออนไลน์เยอะขึ้นอยู่แล้ว และที่น่าสนใจอย่างคือว่าถึงแม้ว่าพฤติกรรมตอนนี้คนจะออฟไลน์เยอะแล้วกลับมาโลกปัจจุบันแต่คนที่เขาใช้ไปแล้วเนี่ยมันใช้ต่อเนื่อง
อืมอืม อ่ะ
มันไม่ได้หยุดใช้
อืม มันติด
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า
อืม
มันมันติดอะมันติดแล้ว ใช่คือคือมันเคยเดินไปซื้อหนังสือมันเคยไปอะไรแต่ตอนนี้ซื้อง่ายไงซื้อง่ายอ่านคล่องมันก็โอเคใช่ไหมมันมันก็มันก็ใช้แล้วล่ะมันเป็นพฤติกรรมใหม่นะเหมือนเราเราใช้มือถือแต่ก่อนเราไม่ได้ใช้พอใช้เราก็ติดแล้วอะใช่ไหมแอปต่างๆใช้เราก็ติดต่อเพราะฉะนั้นกลายว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วงโควิดคนไปร้านก็ไปร้านไม่ได้ใช่ไหมครับพอซื้อเสร็จปั๊บมันสะดวกตอนนี้ก็ใช้ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเราเลยเชื่อว่าพฤติกรรมอย่างเงี้ยทำให้คนเนี่ยยังมาใช้ของเขาไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้าเกิดทาง
อืมอืม อืม อืม ใช่อืม
MEB เองซึ่งผมว่าจะหาคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามาแล้วคนก็ติดไปละกับพฤติกรรมใหม่ถ้ามีคอนเทนต์ดีๆเขาก็ใช้ต่อเนื่องครับ
อืม อันนี้อยากให้คุณพิเชษฐ์ช่วยสร้างความเชื่อมั่นหรือฝากนักลงทุนท่านผู้ฟังนะครับนะครับว่าให้ความมั่นใจยังไงแล้วก็ MEB จะดำเนินความแข็งแกร่งเติบโตต่อไปยังไงครับ
ใช่ครับเมื่อกี้เราพูดไปแล้วเรื่องศักยภาพต่างๆอย่างหนึ่งที่เราไม่ได้พูดเลยก็คือ
อืม
MEB เนี่ยมีผู้ถือหุ้นใหญ่กลุ่มหนึ่งซึ่งใหญ่มากคือกลุ่มเซ็นทรัล
อ่า ครับ
อันนี้เป็นพี่เลี้ยงใหญ่เลยนะครับสตาร์ทอัพที่ดีเนี่ยมาจากคนที่เข้าใจธุรกิจสร้างธุรกิจขึ้นมาแต่สตาร์ทอัพที่ดีกว่าคือคนที่มี
อ่าเออ อืม
backup ที่แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณรวิวรนะฮะสร้างบริษัทมาแต่ต้องบอกว่ามีคนหนุนหลังที่ดีนะครับเข้าใจธุรกิจไม่พอครับมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยให้คำแนะนำว่าทำธุรกิจและจะโตยังไงต่ออันนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้น
อืม อืม ครับ
ตัวศักยภาพบริษัทที่เราเล่าไปหมดแล้วอันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไปดูบอร์ดของ MEB เองเนี่ยต้องบอกบอร์ดมีทั้งผู้ก่อตั้งและก็มีผู้ถือหุ้นใหญ่ที่ส่งกรรมการเข้ามาดูแลซึ่งต้องบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นบริษัทที่ผมเรียกว่ามีความครบถ้วนในตัวเองแหละมีทั้งคนที่ก่อตั้งบริษัทมีทั้งคนที่เข้าใจธุรกิจและคนที่พร้อมจะส่งเสริมให้ธุรกิจมันโตต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยอยากสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนเลยว่าบริษัทอย่างนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับบริษัทที่เป็น
อืม อืม
tech หาได้ไม่ง่ายบริษัทที่เป็น tech และมีผู้สนับสนุนที่ดีไม่ได้หาได้ง่ายๆครบถ้วนสมบูรณ์ครับ
อืม ครับงั้นแต่ว่าก็คงต้องไปแย่งกันนะครับ <laughs> น้อยมากนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ต้องแย่งกันเยอะมาก สุดท้ายเลยครับ อยากให้คุณรวิวรฝากถึงท่านผู้ฟังนักลงทุนอีกครั้งหนึ่งครับ ว่า MEB เรายังไงก็เติบโตมั่นคงนะครับ สร้าง สิ่งแวดล้อมที่ดีรวมถึงผลตอบแทนที่ดีให้กับนักลงทุนด้วยครับ
คือ MEB เนี่ยนะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยก็มากับผมที่เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งนะเราเริ่มต้นด้วยคนที่เป็นมีใจรักในธุรกิจหนังสือ มีความเข้าใจในการพัฒนาแพลตฟอร์มและระบบ ไอ ที ทุกอย่างก็ค่อยเติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่หวือหวาจากผู้เล่นรายหนึ่งในตลาด อีบุ๊กซึ่งไม่ได้มีความโดดเด่นอะไร ไม่มีแต้มต่ออะไรเลย แต่เรามีความเข้าใจเราพัฒนาส่งมอบบริการที่ยอดเยี่ยมให้แก่ลูกค้าผู้ค้าอย่างอย่างต่อเนื่องนะและไม่ที่ผ่านมาเป็นยังไงเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังยึดถือแนวทางเดิม แล้วก็ทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยระหว่างทางเราเจอเพื่อนร่วมทางใหม่ๆนะเราก็ชวนเขามาขึ้นเรือลำเดียวกับเรานะครับแล้วก็เติบโตขึ้นไปล่องไปหาจากทะเลเล็กออกสู่ทะเลใหญ่ณถึงวันนี้เนี่ยผมมองว่าเราก็มีความแข็งแกร่งนะทั้งในแง่มิติของการเงินทางธุรกิจรวมถึง partner ที่ดี ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับที่เราเราจะมี partner เพิ่มเติมเข้ามาในธุรกิจนะครับก็คือเรารักนักลงทุนทั้งหลายนะครับก็เรียกว่า MEB มีความพร้อมอย่างยิ่งที่จะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สุดท้ายนี้เนี่ยผมก็อยากจะฝากถึงทุกท่านนะครับว่าพวกคุณก็เป็นเจ้าของ MEB ได้นะครับ
ครับผมอันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่ท่านผู้ฟังลงทุนเนี่ยจะนำไปประกอบพิจารณานะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับหุ้นเทคนะครับหุ้นที่ต้องบอกว่ามีไม่กี่รายในตลาดหุ้นไทยที่เป็นเทคแท้ๆนะครับแล้วก็มี backup ดีด้วยนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเติบโตแบบในตัวของ MEB เองนะครับถ้าสนใจนะครับก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในส่วนของหนังสือชี้ชวนหรือใน filing นะครับวันนี้ ผมชัดปันทิติเวชต้องขอขอบคุณนะครับคุณรวิวรแล้วก็คุณพิเชษฐ์อย่างสูงนะครับที่มาร่วมให้ข้อมูลกันนะครับถ้ามีโอกาสนะครับหลังเข้าเทรดแล้วเนี่ยถ้ามีเรื่องราวอะไรดีๆเนี่ยก็อาจจะต้องรบกวนนะครับมาพูดคุยกัน อัปเดตกันนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ